สามปเนี่ย มันไม่ใช่เป็นอำนาจที่เพิ่งเริ่มต้น
ครับ
มันเริ่มสานต่ออำนาจขึ้นมาแต่ตั้งแต่โอกาสที่ พลเอกประวิตรนั้นเนี่ยได้มีโอกาสเป็นผบ.ทบ.แล้วก็เข้ามาสู่สนามการเมืองในการเป็นรัฐมนตรีกลาโหม จากนั้นเนี่ยอำนาจนี้ก็ไปแผ่ ขยายในวงการเมือง มาแผ่ขยายในวงการทหาร เข้าสู่ให้ จากปป้อมมาสู่ปป๊อก
ปอปอก ครับ
ขึ้นเป็นผบ.ทบ.จากอันนี้เนี่ยก็ถูกส่งต่อมาที่ปประยุทธ์ขึ้นเป็นผบ.ทบ.ฉะนั้น
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเนี่ยนะครับ การสนทนาภาคพิเศษประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันศุกร์ดิบ ก่อนการนัดหมายชุมนุมใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งณ ลานคนเมืองพรุ่งนี้ในเวลา สี่โมงเย็น ซึ่งมาถึงตอนนะครับที่ หยุดอำนาจสามปเพื่อนับหนึ่งประเทศไทย หัวข้อนี้เนี่ยนะครับ เป็นหัวข้อที่จะมีความแตกต่าง ในสังคมอยู่ในเวลานี้ของกลุ่มที่พยายามจะปั่น คือปั่นหมายความว่าซีกเชียร์ประยุทธ์ก็จะกระแทกประวิตร นะครับซีกซีกประวิตรก็จะกระแทกประยุทธ์แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นอำนาจอยู่ในมือสามปไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับคู่สนทนาของผมเหมือนเดิมครับสวัสดีครับพี่นกเขาครับ
สวัสดีครับพี่ตู่ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ
ทีนี้ก็เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราช่วยกันแสดงความคิดเห็นก่อนว่าหัวข้อว่าหยุดอำนาจสามปเพื่อ นับหนึ่งประเทศไทย
ครับ
ให้พี่นกเขาฉายภาพก่อนเดี๋ยวผมจะได้สนทนาเพิ่มเติม
คือ อำนาจสามปเนี่ย มันไม่ใช่เป็นอำนาจที่เพิ่งเริ่มต้น
ครับ
มันเริ่มสานต่ออำนาจขึ้นมาแต่ตั้งแต่โอกาสที่ พลเอกประวิตรนั้นเนี่ยได้มีโอกาสเป็นผบ.ทบ.แล้วก็เข้ามาสู่สนามการเมืองในการเป็นรัฐมนตรีกลาโหม จากนั้นเนี่ยอำนาจนี้ก็ไปแผ่ ขยายในวงการเมือง มาแผ่ขยายในวงการทหาร เข้าสู่ให้ จากปป้อมมาสู่ปป๊อก
ปอปอก ครับ
ขึ้นเป็นผบ.ทบ.จากอันนี้เนี่ยก็ถูกส่งต่อมาที่ปประยุทธ์ขึ้นเป็นผบ.ทบ.
ฉะนั้น ในสามช่วงของคนเหล่านี้เนี่ยเติบโตมาในช่วงของการต่อสู้ภาคประชาชน อยู่หลายครั้งหลายหน และก็ มีบทบาทสำคัญในหลายครั้งหลายหน นะครับ ฉะนั้น นี่คือตัวก่อร่างทางอำนาจที่แท้จริงนะครับแล้วก็เรียนรู้การเมืองต่างๆมาโดยตลอดเข้าไปคลี่คลายการเคลื่อนตัวของภาคประชาชนมาโดยตลอด ฉะนั้นพอมาถึงเวลาปั๊บเนี่ยเราจะเห็นว่า <coughs> การเคลื่อนตัวของสามปอเนี่ยก่อนที่จะเข้ายึดอำนาจนั้นเนี่ย วันนั้นเราจะเห็นว่าเขามีการใช้กองกำลังทหารเนี่ยกระจายเต็มพื้นที่หมดก่อนแล้ว นะครับ ในขณะเดียวกัน นะครับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทยความรู้สึกถึงอธิปไตยความรู้สึกถึงประชาธิปไตยเนี่ย มันมีสูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยแล้วการขับเคลื่อนในขณะนั้นเนี่ยก็เรียกร้องเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปประเทศ แล้วในเวทีของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ก็ก็บอกด้วยว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับทหาร ก็พร้อมจะยันทหารเหมือนกันถ้าจะใช้การรัฐประหาร ฉะนั้นสภาวะแวดล้อมแบบนี้เนี่ย เขาเรียนรู้มานาน นะครับอยู่ใน อยู่ในการเชื่อมต่อ นะครับอยู่ในการเรียนรู้เรื่องทั้งอำนาจทางทหารอำนาจทางความมั่นคงอำนาจทางการเมือง และอำนาจของทุน เพราะว่า สถาบัน สถาบันที่เกิดขึ้นในในปัจจุบันนี้เนี่ยในช่วงยี่สิบปีมาเนี่ย เราว่าเราจะเห็นว่ามีสถาบันพิเศษต่างๆมากมาย ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะคุ้นแค่ วิไลป้องกันราชอาณาจักรวิไลป้องกันราชอาณาจักรเนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่จะให้ทหารเนี่ยมาเชื่อมต่อกับระบบทุน และก็การเมือง
กลไกอำนาจรัฐอื่นๆทั้งหมด
เออเพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยทหารเนี่ยจะรู้เรื่องอำนาจอย่างเดียว แล้วอำนาจทหารมาสู่อำนาจการเมือง แต่ว่า ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะทหารไม่ประสีประสาเรื่อง เศรษฐกิจไม่รู้เรื่องทางสังคมเลยพร้อมจะมองเห็นประชาชนเป็นศัตรูตลอดเวลา ก็มีการคลี่คลายด้วยวปอ นะครับเสร็จแล้วสถาบันต่างๆเนี่ยก็เกิดขึ้นอีกเต็มไปหมดเลย นะครับทหารก็เข้าไปเรียนทั้งหมดเลย นะครับเข้าไปเรียนกันเยอะมากวิไลตลาดทุนวิไลบริหารงานยุติธรรมชั้นสูงเนี่ยเกิดการเชื่อมต่อกันหมดนักธุรกิจก็วิ่งเข้าไป ประชาชนทั่วไปที่อยากมีความรู้ไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนี้ก็วิ่งเข้าไป ฉะนั้นการเชื่อมต่อของคนพวกนี้การเรียนรู้พวกนี้เนี่ยถูกสั่งสมและเรียนรู้มานาน ทีนี้มาถึงคราวที่เขาจะทำเมื่อปีห้าสิบเจ็ดเนี่ย เขาก็รู้ว่าโอกาสที่ทำแล้วเนี่ย จะถูกพี่น้องประชาชนเนี่ยสวนเนี่ย ไม่ยอมรับเนี่ยก็มีสูง นะครับก็มีสูง ฉะนั้นจึงเกิดร่องรอยนะครับจึงเกิดร่องรอย ของ ของการที่ มีการชุมนุมนะครับแล้วก็เรียก เรียก บรรดาแกนนำที่มี ที่มี มีศักยภาพนะครับในการนำต่างๆนั้นเนี่ยเข้าไป
ครับ
แล้วทำทีเหมือนเจรจา เสร็จแล้วก็รวบทีเดียว เพราะวันนั้นเนี่ย การเจรจาเนี่ย เป็นเพียงฉากเท่านั้น เป็นเพียงหนึ่งในกระบวนการที่จะเข้าสู่การ ยึดอำนาจแสดงให้เห็นว่าในขณะนั้นเนี่ยประชาชนคุยไม่รู้เรื่อง รัฐบาลก็คุยไม่รู้เรื่องนะครับแต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเอามามองดูเวลาในการคุยเนี่ยกับกระบวนการตัดสินใจและการตัดสินใจก่อน ที่จะมีเรียกการคุย มีการเตรียมกำลังทหารหมดแล้ว พร้อมหมดแล้ว ฉะนั้นพอทันทีที่เขา ยึดปั๊บเนี่ย มันจึงจบและเบ็ดเสร็จ และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นเนี่ยอยู่ได้มาแปดปีแบบ สบายๆและแปดปีบนพื้นฐานอะไร บนพื้นฐานที่เข้ามาตอบสนองข้อเรียกร้องของประชาชนในขณะนั้นคือเรื่องการปฏิรูปก็รับไว้ แต่ไม่ทำความสงบจัดการด้วยกฎหมายอย่าง เข้มข้น รอยรั่วเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันถูกปิดไว้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ใช้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินมีการแก้กฎหมายจัดซื้อจัดจ้างมีการแก้กฎหมายปปช.นะครับและไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน ฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยมันทำให้การตรวจสอบภาคประชาชนนั้นเนี่ยถูกปิดเงียบหมด ประกอบกับสถานการณ์ของประชาชนเนี่ยถูกทำให้แตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย กันนานมากพอสมควร ฉะนั้นพอเขาเข้ามาตรงนี้เนี่ยการใช้อำนาจเขาเนี่ยจึงถูกสกัดกั้นหรือถูกตรวจสอบเนี่ย น้อยมาก นะครับ ฉะนั้น หลังจากนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเกิดกระบวนการที่จะเข้าไปสู่วงจรธุรกิจต่างๆทั้งระบบเลย เราจะเห็นว่า แปดปีเนี่ย ในแง่ของ ทุนทางธุรกิจนะครับ มีการเติบโตอย่างมากแม้ในสถานการณ์ของโควิด และเป็นการเติบโตที่มีนัยยะสำคัญมากกว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมา และการเติบโตนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่สัมพันธ์กับอำนาจรัฐได้ไปซึ่งโครงการของรัฐได้ไปซึ่งสัมปทานได้การสนับสนุนได้สิทธิพิเศษต่างๆนะครับ อันนี้ก็เกิดกระบวนการการ เชื่อมต่อ ในขณะเดียวกัน ก็เกิดการทำลายพรรคการเมืองต่างๆในขณะนั้น นะครับ คือ ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่า กระบวนการในการย้ายพรรคมาสู่พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ไม่ใช่กลไกปกติ เพราะบางคนเนี่ยก็ถูกต่อรองด้วยคดีแล้วก็แช่คดีไว้ ในขณะนี้ก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรนะเห็นไหมครับนี่ก็คือกระบวนการในการทำลายวงจรทางการเมืองนะครับส่วนการขับเคลื่อนการชุมนุมภาคประชาชน แม้แต่เรื่องที่ จะรณรงค์เรื่องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจะรณรงค์เรื่องเลือกตั้งจะรณรงค์เรื่องประชามติ ซึ่งอันนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน ซึ่งไม่ควรมีใครมาจำกัดทั้งสิ้น เพราะสิ่งเหล่านี้จะออกมาบังคับใช้กับเขา
ครับ
แล้วก็สร้างสถานการณ์ว่าถ้าอยากเลือกตั้งเร็ว ก็ให้รีบผ่าน รัฐธรรมนูญเสีย แต่เขาก็ถ่วงเวลาไว้เป็นช่วงๆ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 ในขณะที่ถ่วงเวลาไว้เป็นช่วงๆเนี่ยอำนาจทางกฎหมายเนี่ยแข็งตัวจนตรวจสอบไม่ได้มาโดยตลอดนะครับและ ก็มีการเชือดไก่ให้ลิงดู ในขณะที่แม้แต่พี่น้องภาคประชาชนเองที่เป็นความเดือดร้อนในการดำรงชีพในวิถีทำกินเนี่ย ยังขยับตัวไม่ออกเลย แต่ พอเกิด วิกฤตพอพ้นมาเนี่ยเราจะเห็นตัวเลขกำไรของแต่ละ แต่ละส่วนองค์กรทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธนาคารก็ดีกลุ่มทุนต่างๆก็ดี และในวันนี้เห็นชัดเจนนะว่าแปดปีเนี่ย ได้ทำลายความแข็งแกร่งของรัฐวิสาหกิจเนี่ยไปราบคาบหมดแล้ว วันนี้ทำลายระบบเศรษฐกิจฐานรากราบคาบหมดแล้ว และการดำเนินการมาแปดปีนี้เนี่ยเราสังเกตได้เห็นชัดเจนว่า บรรดาผู้ที่เป็นนักวิชาการเป็นปราชญ์ชุมชนเป็นอะไรต่างๆพวกนี้ แทบไม่มีโอกาสในการที่จะได้พูดคุยกับรัฐบาลเลย พอถึงที่สุดมาจนถึงขณะนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่า เราก็จะเห็นว่า พอเขาทำมาแบบนี้พอมาถึงวิกฤตตอนนี้ ก็จะเกิด พอประชาชน จะหลอมรวมกัน เขาก็ทำให้เกิดการแตกแยก ในกลุ่มของพวกเขาเองอีกนะ
ครับ
เหมือนที่พี่ตู่พูดตอนต้นประวิตรก็เอาไปส่วนหนึ่ง ประยุทธ์ก็ส่วนหนึ่ง แต่ป๊อกเอาไว้ก่อน ไม่ทะเลาะทีเดียวกันสามคนทะเลาะกันสองคนก่อน แล้วสองคนทะเลาะกันเนี่ยบนพื้นฐานอะไร ปฏิบัติการ ไอ โอ โซเชียลมีสื่อเข้าไปหนุนช่วยต่างๆสร้างบรรยากาศอย่างนี้ให้เกิดขึ้น นะครับแล้วก็จัดการกลุ่มที่เห็นต่างเนี่ย ทั้งหมด นะครับแล้วก็ บรรดา ไอ โอ บรรดาสื่อต่างๆที่ออกมาขยับนั้นเนี่ย ก็จะไม่พูด หรือ ส่วนที่ที่ควรจะทำแต่ไม่ทำเรื่องการปฏิรูปประเทศเอ่ยยุทธศาสตร์ประเทศเอ่ยที่ไม่ได้ขับเคลื่อน เราเห็นยุทธศาสตร์ประเทศเนี่ยเราเห็นอะไรเราเห็นตัวหนังสือ เราเห็นภาพใหญ่แต่ผมถามว่า ในยุทธศาสตร์ประเทศเนี่ย แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติและสังคมเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยนับตั้งแต่ฉบับที่แปดหรือที่เก้าเนี่ย ให้ประชาชนนะให้มนุษย์เป็นศูนย์กลางของการพัฒนา จนถึงวันนี้จนมาคลอดสู่ยุทธศาสตร์ของชาติเนี่ย สิ่งเหล่านี้ถูกละเลยนะ ฉะนั้นพอไม่เอามนุษย์เป็นศูนย์กลางไม่เอาประชาชนเป็นศูนย์กลางเนี่ย นะแล้วในขณะนี้ที่โลกพัฒนาไปเนี่ย ทุกอย่างการพัฒนาของโลกทางเศรษฐกิจในขณะนี้หรือ โลกทางคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ มันก็ลดความสำคัญลงไป ในขณะที่ยุทธศาสตร์ของประเทศเนี่ยไม่ได้ขับเคลื่อนรองรับเรื่องพวกนี้เลย นั่นหมายความว่าแปดปีเนี่ย นะครับประชาชนคนไทยทุกคนมนุษย์ทุกคนในประเทศนี้ที่เป็นคนไทยถูกลดคุณค่าถูกลดศักยภาพลง คำว่าทุนมนุษย์เนี่ย ไม่มีแล้ว ทุนทางสังคมไม่มีแล้ว นะครับนี่ทำลายหมดสิ้น ในขณะเดียวกัน นะครับพอเริ่มเกิด เกิด เกิดปัญหาในทางการเมืองเขาก็ใช้วิธีการสร้างฉากทะเลาะกัน
ครับ
ทีนี้พี่น้องประชาชนลองคิดดูดีๆนะลองคิดกันดูดีๆว่า มันมีเรื่องใหญ่ขนาดไหนล่ะที่ ประวิตร นะ ประยุทธ์ อนุพงศ์จะทะเลาะกันถึงขั้นมองหน้ากันไม่ได้จะเป็นจะตายมันมีเรื่องไหนไหม มีเรื่องพรรคการเมืองก็ทุกคนก็ต้องการให้พรรคนี้เกิดขึ้น มีเรื่องธรรมนัสเกิดขึ้น ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรเพราะว่าเรื่องธรรมนัสก็ยังอยู่ที่พลเอกประวิตรไปรับรองไว้เห็นอย่าง แล้วแล้วความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ย ถึงขนาดให้มือเศรษฐกิจเนี่ย ที่ถือว่า ในขณะนั้นก็รัฐบาลนี้มีอยู่แค่นั้น กลุ่มคุณสมคิดก็ต้องถูกออกไป เห็นอย่าง
ครับ
แล้วก็อยู่ในอำนาจเพื่อไม่ต้องทะเลาะกัน นะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากันแล้วก็ถูลู่ถูกังเศรษฐกิจของประเทศมาแบบนี้ ฉะนั้นไอ้ฉากนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมถามว่า ฉากนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีการเตรียมการไหมล่ะ เออ จะบอกว่าจะบอกว่า เออไปเพราะศาลก็ก็ก็ใช่แต่ถามว่าเขาเตรียมการรองรับไว้ไหม ก็ดูสัญญาณที่พลเอกประวิตรพูดสิ มันมีอะไรทะเลาะกันแต่แน่นอนกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยหลายคนก็อยากให้ ประวิตรเป็น นายกถูกไหมแค่รักษาการนี่ถนนวิภาวดีรถติดแล้ว เห็นยัง แล้วนี่ไหนจะอาทิตย์หน้านี่โผทหารโผตำรวจอะไรต่างๆพวกนี้ รถจะติดอีกมหาศาล คุณประวิตรทำไงคุณประวิตรก็บอกว่าจะไม่ไปแตะต้องที่คุณประยุทธ์วางไว้ แต่ถามว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เพราะบรรดาการขับเคลื่อนระดับรองผบตรผู้ช่วยผบตรและบชนเนี่ย คนที่อยู่ในไลน์เนี่ยมันมีไม่กี่คน
ครับ
พูดถึงตำแหน่งมันเยอะ นะร้อยกว่าตำแหน่งแต่มันก็แค่ร้อยกว่าคนไง ไอ้ข่าวพวกนี้มันกระเซ็นกระสายอยู่แล้ว และถ้าตำแหน่งมันนิ่งจริงบุคคลมันนิ่งจริงเนี่ย มันจะแน่นหรือป่ารอยต่อมันจะแน่นไหมล่ะ มันก็ไม่แน่นเสร็จแล้ว หลักการทุกอย่างเนี่ยนะ ถูกทำลายหมดเลย หลักการที่จะ ที่ฝ่ายบริหารควรจะมีต่อสถาบัน กษัตริย์ นะ ก็ ก็ ถูกส่งผ่านซึ่งสามารถอ่านได้จากคำถวายสัตย์ปฏิญาณ นะครับ ตำแหน่งแห่งหนของคุณประยุทธ์ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไร โดยศาลรัฐธรรมนูญบอกไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ งงกันไหมอ่ะ เป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าก็รับเงินเดือนจากรัฐ
เป็นหัวหน้าคสช.
แต่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ไม่รู้เป็นใคร นี่ไงก็เกิดแบบนี้ไง เห็นอย่างฉะนั้น รัฐธรรมนูญใหญ่สุดแต่ พอถึงเวลาห้ามเรียกรับประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น กลับถูกแค่ประกาศ ของทหาร ลบล้างเสียสิ้น รัฐธรรมนูญปปช.มีอยู่แต่ ทำอะไรไม่ได้กับรายการยืม เห็นยัง นี่คืออำนาจที่เบ็ดเสร็จเสร็จแล้วกลไกการคืบคลานเข้าไปสู่ของอำนาจองค์กลไกตรวจสอบ วันนี้ปปช.เป็นไงหรือใครไม่รู้ว่าปปช.เป็นคนของใครเขาพูดกันทั่วบ้านทั่วเมือง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ตรวจการกสช.ล่ะ เห็นอย่าง ทีนี้ไอ้กลไกขับเคลื่อนพวกนี้เนี่ย ก็ถูกกำกับและกลั่นกรองโดยใคร โดยสวหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน ซึ่งมันควรจะจบสิ้นไปตั้งแต่ คุณเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งแล้ว แต่ไม่จบ เอากฎหมายเนี่ยมาเขียนรองรับไว้อีกโดยกฎหมายให้อีก แล้วถ้าปล่อยไปอย่างนี้สวยังมีอายุอยู่ห้าปี นั่นหมายความว่าวันนี้คุณคุณประวิตรยุบสภานะ แต่ผมก็ยังไม่รู้เลือกตั้งได้หรือเปล่านะ แต่ถ้ามีการเลือกตั้งขึ้นมา พรรคการเมืองไหนล่ะ ที่จะสนองเจตนารมณ์ของประชาชนได้ ไม่มีทางนะ เพราะคุณก็จะเจอกับสว นี่มันสร้างระบอบขึ้นมาหรือเปล่า ระบอบที่ว่าเนี่ยแปดปีเนี่ย คุณคุมกลไกการขึ้นการลงของของ ของนายพลนายพันผบทบเนี่ยคุณคุมไม่เบ็ดเสร็จแล้ว ทุกเหล่าทัพ ในแง่ของ เอ่อศูนย์กลางการดูแลความปลอดภัยการรักษากฎหมายตำรวจ แปดปีนี่ไม่ใช่ย่อยนะ ท้องถิ่นนะผู้ว่ากี่รุ่นแล้ว อ้าว องค์กรอิสระ องค์กร ด้านควบคุมสื่อ ด้านโซเชียลทั้งหมดเลย นี่ระบอบไปอย่าง แล้วระบอบแบบนี้ทำให้กล้าหาญในการที่ให้ B ให้ บี โอ ไอ เนี่ยให้กรรมสิทธิ์เก้าสิบเก้าปี กล้าหาญถึงขนาดมีมติครม.ให้ นักลงทุนหนึ่งล้านคน นะ นะหนึ่งล้านคนเข้ามาลงทุนสี่สิบล้าน
ภายในสามปีนะเอาตังคืนกลับได้นะไม่ได้อยู่ถาวรนะ
แล้วได้ ภายในสามปีเออ ใช่แต่ได้ที่ดินหนึ่งไร่ ข้อตกลงแบบนี้เนี่ยผมถามว่า กระทบต่อเขตแดนกระทบต่ออาณาเขตกระทบต่อความมั่นคงของดินแดนหรือเปล่า เพราะไม่ได้หมายความว่า หนึ่งคนหนึ่งไร่เนี่ยเขาจะมาคนเดียว คนหนึ่งเอาต่ำๆก็คือคูณสามพ่อแม่ลูก แล้วมาหนึ่งล้านไร่มีกี่คนในขณะที่ ผลงานของคุณนั้นเนี่ยเป็นผลงานที่มัน มันถูกวางมาโดยหน่วยงานราชการหน่วยงานอิสระต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านรถไฟต่างๆพวกนี้ แต่ถามว่าผลงานหลักของคุณที่จะต้องทำขึ้นอย่างจริงจังเนี่ย ก็คือรถไฟ รถไฟที่จะเชื่อมกับไอ้ซิลโรดเนี่ย
ครับ
นะของจีนของอะไรต่างๆพวกนี้ อันนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า นี่คือผลงานจริงๆที่ต้องใช้สติปัญญาใช้ฝีไม้ลายมือใช้ความสามารถต่างๆเนี่ย ทำได้เปล่า อันนี้กลับทำไม่ได้กลับไม่เกิดขึ้นแต่ไอ้งานรูทีนปกติที่มันถูกขับเคลื่อนโดยข้าราชการประจำโดยพนักงานและวิสาหกิจเนี่ย มันกลับไปได้ ฉะนั้นนี่จึงนี่จึงเห็นไง จึงเห็นว่าจริงๆแล้วไอ้เนี่ยมันคือหนึ่งระบอบที่ไม่ได้ตอบสนองต่อประโยชน์ชาติและก็ประโยชน์ประชาชนและไม่เป็นประชาธิปไตย ที่สำคัญก็คือว่าไม่ใส่ใจเจ้าของอธิปไตย ทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราเห็นอะไร เราเห็น ข้อตกลงอินโดแปซิฟิก ซึ่งไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าบันทึกข้อตกลงแบบนี้แล้วคุณเคยเป็นทหารซึ่งมีหน้าที่ในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน และคุณเคยเป็นถึงตำแหน่งผบทบ และในรัฐบาลของคุณเนี่ยมีอดีตผบทบสามคน ไม่น่าเชื่อว่าจะกล้าจะหลดปากกาเซ็นเรื่องข้อตกลงอินโดแปซิฟิก ไม่น่าเชื่อ ทำไปได้ยังไง นี่คือภัยของแผ่นดินภัยของชาติภัยของประชาชน อย่างชัดเจน แล้วคือบันทึกที่ประกาศความขัดแย้งกับ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างแท้จริง นอกจากคุณไม่ยุติแล้วเนี่ยนะ คุณยังดำเนินการมันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องอีก เสร็จแล้วในเรื่องทางการค้าการพาณิชย์ ที่เราเสียเปรียบอเมริกาอยู่เนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านั้น ซึ่งควรจะต้องแก้ไขเพราะมันเสียเปรียบอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่แก้ กลับทำเพิ่มขึ้นอีก หมายความว่าอะไร เกิดอะไรขึ้น แล้วความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยขนาดประเทศจีนเนี่ยเขาจัด งานโอลิมปิก ได้รับเชิญไหม นี่นี่นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ที่เราเห็น แล้วพอคุณดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแบบนี้คืออะไร คุณต้องมานั่งปัญหายันอเมริกายันจีนนู่นนี่ไปยอมไป คุณมีเวลาจะพัฒนาประเทศไหมล่ะ ในขณะที่ กัมพูชาพัฒนาประเทศไปริ้วเลย เวียดนามพัฒนาประเทศไปริ้วเลย ถูกไหมครับ อินโดนีเซีย ผู้นำประเทศขึ้นสู่เวทีโลกแบบ แบบการมองจังหวะการมองโอกาส อย่างชัดเจน แต่ไทยอ่ะ วันนี้ จะให้จีนมาลงทุนในไทยก็เกรงใจอเมริกา อเมริกาจะมาลงทุนในไทยก็ ลำบากเพราะเตรียมเอาพื้นที่ไทยเป็นพื้นที่ความขัดแย้งและพื้นที่สงคราม
พอรู้ผลลัพธ์สุดท้าย
เพราะ อ่ะเอากำลังทหารเข้ามาเอาอาวุธเอาระบบไซเบอร์ต่างๆเข้ามา แล้วไล่เรียงกันมานะครับ คุณให้อิสราเอลเนี่ย เข้ามาทำระบบไซเบอร์เต็มระบบ เพิ่งเซ็นไปก่อนที่คุณจะหยุดพักการปฏิบัติหน้าที่ คุณให้อเมริกาเข้ามาระบบนิวเคลียร์ทั้งระบบ นี่อะไรเกิดขึ้นนะ เรื่องอินโดแปซิฟิกเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ย คุณให้รัฐมนตรีกลาโหมผบ.ทหารรัฐมนตรีต่างประเทศเดินทางเข้าไทยเป็นว่าเล่น แต่ผมถามว่าช่วงที่คนพวกนี้เดินไทยเข้ามาเนี่ยผมให้คุณตั้งแต่ปีหกสองมาจนถึงหกห้าเนี่ย บุคคลเหล่านี้เนี่ยมีประโยชน์อะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่เห็นเป็นรูปธรรม นอกจากมองเห็นแต่ภาพสงคราม มองเห็นแต่ภาพของการที่อาจจะเกิดพื้นที่สงคราม มองเห็นแต่ความ ขัดแย้งของจีน นี่คือสิ่งที่เขาทำแปดปี คุณบอก อี อี ซี ลงทุนสี่แสนล้าน
ครับ
ถามว่าวันนี้เนี่ยคุณประกาศรายชื่อประเทศที่เขาจะมาลงทุนคุณได้หรือยัง ประกาศได้ไหมอะว่ามีบริษัทไหนประเทศไหนจะเข้ามา คุณก็พูดได้ว่าเดี๋ยวนู่นจะมาลงทุนผมถามว่าจริงๆที่เซ็นเอกสารสัญญาการลงทุนจะเข้ามาเนี่ยมันมีหรือยัง คุณทุ่มเทไปเท่าไหร่ แล้วการพัฒนาของคุณเนี่ยในขณะนี้เนี่ยคุณจะสร้างรถไฟ นะ ในขณะนี้ยังไม่สร้างยังเลื่อนการสร้างยังวางเงินมัดจำไม่ได้จะนู่นจะนี่ แต่พี่น้องประชาชนสองข้างทางรถไฟนะ ถูกไล่รื้อหมดแล้ว จ่ายเขาแค่ห้าพันจ่ายเขาแค่หมื่นหนึ่ง ไม่จะไปกันยังไงประเทศ ไปซ้ำเติมกันอย่างนี้ได้ยังไง มันไม่มีทิศทางอื่นเลยเหรอประเทศนี้เสร็จแล้ว อี อี ซี เนี่ย
ครับ
ได้คำนวณไหมได้เปิดเผยประชาชนไหมว่าเขาเอาเม็ดเงินมาลงทุนเท่าไหร่ และเราต้องเสียค่ากำจัดฝุ่นเท่าไหร่ เราต้องเสียไอ้เรื่องที่ลดโลกร้อนเท่าไหร่ ต่อไปจะนำไปสู่เรื่องการเสียเครดิตคาร์บอนอีกเท่าไหร่ ในการกำจัดขยะอีกเท่าไหร่เอาระบบสาธารณูปโภคทั้งหมดเข้าไปเสริมเขาเท่าไหร่ ระบบน้ำเท่าไหร่ระบบไฟเท่าไหร่ ระบบทำความสะอาดเท่าไหร่ เราได้อะไร เราได้แรงงาน แปดปีเนี่ยคุณจะเข็นให้คนในชาตินี้เนี่ยเข้าไปเป็นแรงงานหมดอะ ระบบการศึกษาคุณวันนี้คุณอยู่แปดปีคุณได้เลขแปดเหมือนกันนะ การศึกษาของคุณอยู่ในอันดับที่แปดอันดับท้ายๆของอาเซียน นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่บริหารกันแบบไหน เสร็จแล้ว คุณก็รู้ว่า โลกวันข้างหน้าเนี่ยมันไม่ต้องไปไกลนะเอาแค่สองปีข้างหน้าเนี่ย ระบบ เอ ไอ ต่างๆเข้ามาเต็มระบบ แล้วถ้าคุณไม่ ไม่ ไม่เพิ่มศักยภาพของคนในชาติไม่เพิ่มทุนมนุษย์เนี่ย นะ คนพวกนี้จะเป็นอะไร เป็นได้แค่แรงงาน นะเอาไปยื่นเอา เอาวัตถุไปยื่นใส่เครื่องจักรให้มันปั๊มเอาไปแปะต่อตรงนี้เอานี่มาห่อตรงนี้ ถึงที่สุดคนพวกนี้จะถูกโละทิ้งหมด แล้วประเทศไทยเนี่ย มีแบบนี้เนี่ยแรงงานแบบนี้อยู่เป็นล้านคน
ครับ
จะถูกโละทิ้งเท่าไหร่ คุณบอกหน่อย แล้ววันนี้สังคมเข้าสู่วัยชราเนี่ย เห็นอะไรอ่ะ สภาที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยถกเถียงกันเรื่องอะไร ถกเถียงกันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเพื่อใครล่ะ มันมีตรงไหนที่เป็น เรื่องประชาชนเป็นเรื่องประเทศชาติบ้างหนึ่งปีที่คุณมีสภาเปิดประชุมมาหนึ่งปีเนี่ย มันเป็นเรื่องฝ่ายการเมืองล้วนๆเลยนะ ประโยชน์ประชาชนเนี่ยน้อยมากเลย นะผมถามว่า เอ้าอย่างกฎหมายเรื่องสุราเนี่ย แปดปีเนี่ย
ครับ
พวกคุณเคยไปต่างประเทศกันไปญี่ปุ่นไปฝรั่งเศสไปอเมริกาไปอะไรกัน รายได้ของ ของเครื่องดื่มที่มันเป็น พันธุ์ดั้งเดิมของเขาเนี่ยราคาขายเขาเท่าไหร่ แล้วต้องแย่งกัน แต่เราแต่เราถูกยึดพวกนี้เนี่ยมาหมดเลย แต่นี่ดีว่าความรู้ยังไม่หมดนะแต่เดี๋ยวกำลังจะหมดไปเพราะกฎหมายห้ามเขาทำมาเป็นสิบปีแล้ว พอเปิดกฎหมายให้เขาทำเอาขวดมาตั้งได้นั่นได้แต่ห้ามบอกว่าในขวดนี้คืออะไร อ้าว ว่าในขวดเนี่ยมันคือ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 สุรา
ครับ
คืออุคือสาโทคือ กระแช่มันเป็นวอดก้าหรือมันเป็น อะไรต่างๆพวกนี้บอกไม่ได้อีก แต่ในขณะที่ทุน ทำได้เสรี เห็นอย่าง นี่แค่เรื่องอย่างนี้เรื่องเดียวเนี่ยประเทศจะไปไหนเมื่อวานผมคุยกับพี่ตู่เรื่องสมุนไพรใช่ไหม
ครับ
เรื่องนี้เรื่องเดียวก็ประเทศไทยก็มีรายได้ มหาศาล ไหนจะเรื่องอาหารอีกแต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่หลายคนบอกว่า อี อี ซี เราจะดีอย่างงู้นอย่างนี้ต่างๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับ อี อี ซี คือการให้เป็นพื้นที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เต็มไปด้วยความบันเทิง ร้านเหล้า ร้านค้าปลอดภาษี ผับบาร์ต่างๆจะเปิดแบบเสรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ